ร้านค้าและร้านอาหารนะคะ ทั้งในญี่ปุ่นและก็ไทยค่ะ ท่านค่ะได้เผยแพร่นะคะในเรื่องของการวางมาตรฐานและการฝึกอบรมค่ะ ให้กับธุรกิจเหล่านั้นนะคะ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็แบรนด์ของญี่ปุ่นที่มาดำเนินการในประเทศไทยด้วยนะคะ โดยมีประสบการณ์ค่ะกว่า 300 แบรนด์เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญค่ะ คุณ Tetsu Saito นะคะ Managing Director บริษัท H&G ค่ะ และที่สำคัญเป็นเจ้านายเพร์ลด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือดังๆเป็นพิเศษค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อไซโต MD บริษัทชื่อบริษัท H&G Thailand ครับ
สวัสดีค่ะนะคะผมชื่อไซโตะนะคะ เป็น MD ของบริษัท H&G Thailand ค่ะ
はい、本日は長時間のイベントにお付き合いいただきましてありがとうございました。
ก็ขอบคุณนะคะที่มาอยู่ด้วยกันในงานวันนี้จนถึงขณะนี้นะคะ
はい、今日皆さんイベントいかがでしたでしょうか。
ไม่ทราบว่างานวันนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ
はい、私たち H&G はですね、この3つのオンラインプラットフォーム、そして教育の研修、仕組み作り、H&G ソリューションですね、そしてビジネスマッチング、この3つのサービスを提供しています。
ก็ดูตาม Presentation นะคะก็ทางพวกเรา H&G ให้บริการงานหลักๆอยู่ 3 ประเภทนะคะ ก็คือออนไลน์แพลตฟอร์ม การจัดทำระบบฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากรนะคะ แล้วก็การทำ Business Matching ค่ะ
これらを組み合わせることで、私たちにしかできないサービスを皆さんにご提供したいと考えております。
เราคิดว่าบริการของเราวันนี้นะคะที่ 3 ตัวนี้ค่ะ จะทำได้เฉพาะที่เราเท่านั้น เนื่องจากว่าบริการของเราจะนำ3สิ่งนะคะมาใช้ประกอบร่วมกัน แล้วก็สร้างสรรค์มาให้อย่างเหมาะสมกับทางลูกค้าค่ะ
私たちは、ね、日本とタイで、すでに4000社近い企業の人材育成のサポートをしてまいりました。
พวกเรานะคะช่วย support การพัฒนาบุคลากรให้กับองค์กรญี่ปุ่น แล้วก็ประเทศไทยเนี่ยเกือบถึง 4,000 บริษัท
今後企業が継続的に成長していくためには、人材の投資というのが不可欠です。
ค่ะแล้วณบัดนี้แล้วต่อจากนี้ไปด้วยนะคะ การลงทุนด้านทรัพยากรบุคคลจะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ หากองค์กรต้องการเติบโตอย่างต่อเนื่อง
それをオンライン、オフラインを組み合わせて安価に提供してまいりたいというふうに思っております。
อันนี้สำคัญเลยคือเรามีบริการนะคะทั้งออนไลน์ออฟไลน์ในราคาถูกค่ะ
本日のパネルディスカッションでもありましたように、教育っていうのはすぐに成果が出るものではないかもしれません。
ก็อย่างที่ทางผู้อภิปรายได้พูดไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าการฝึกอบรมไม่ใช่จะเห็นผลลัพธ์ในทันที
でもやり続けることで必ず大きな力になります。
แต่ถ้าได้ทำอย่างต่อเนื่องนะคะ มันจะเป็นขุมพลังที่ยิ่งใหญ่
簡単に手に入らないからこそ大きな差別化ポイントになるのです。
และเมื่อมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆ แต่ถ้าเราทำได้ มันก็จะเป็นจุดที่สร้างความแตกต่างจากผู้อื่น
そしてもう一つ、日本のフランチャイズやさまざまなノウハウの活用についてもご提案をしていきたいと考えています。
ค่ะแล้วทางเรานะคะก็ยังมีแฟรนไชส์จากญี่ปุ่น แล้วก็การใช้โน้ตฮาวความรู้ต่างๆนะคะ ที่จะนำมาเสนอด้วย
今日会場のこの外にも展示していますけれども、私たちはこれから数多くの日本のブランドをフランチャイズ化して、タイの皆さんにご紹介をしていきます。
ค่ะแล้ววันนี้นะคะที่ด้านหลังแล้วก็ด้านนอกนะคะเราก็จะมีป้ายแนะนำแบรนด์แฟรนไชส์จากญี่ปุ่นด้วยนะคะซึ่งก็เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นต่างๆจำนวนมากเลยที่เรานำมาเสนอเป็นแฟรนไชส์ให้กับชาวไทย
またフランチャイズだけではなくて、日本で店舗の経営改善に役に立っているさまざまなソリューションをご紹介していきます。
แล้วเราก็ยังมีนะคะ solution ต่างๆจากญี่ปุ่นที่จะนำมาแนะนำด้วยซึ่งเป็น solution ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาบริหารร้าน
10月の20日か、20日から23日にバイテックで開催される TFBO にも出展をいたします。
ค่ะแล้วเราก็จะมีไปออกบูธนะคะที่งาน TFBO ซึ่งจะจัดที่ไบเทคในวันที่ 20-23 ตุลาคมนะคะ
皆さんぜひ私たちのブースにもお越しください。
ก็ขอเรียนเชิญนะคะเชิญชวนให้ทุกท่านแวะมาเยี่ยมบูธของเราด้วย
今回9つのブランドをご紹介する予定です。
ก็ในครั้งนี้นะคะเราเตรียมไว้ทั้งหมด 9 แบรนด์นะคะที่เป็นแฟรนไชส์จากญี่ปุ่นค่ะ
で、最後ですが、日本へのツアーを計画しています。
ในท้ายนี้นะคะนอกเหนือจากที่ได้กล่าวไปแล้วเราก็มีการวางแผนจัดทัวร์ญี่ปุ่นด้วย
いよいよ今月の11日から、皆さんが日本にフリーで渡航できるようになる予定です。
และแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคมการห้ามเดินทางเข้าญี่ปุ่นก็ถูกยกเลิกนะคะ
1月と2月に、日本のフランチャイズや日本の店舗経営について学ぶことができるジャパンツアーを企画しています。
ก็จะจัดทัวร์ญี่ปุ่นที่เป็นลักษณะการเรียนรู้การบริหารจัดการร้านหรือแฟรนไชส์ของญี่ปุ่นนะคะก็จะจัดคิดว่าจะจัดในเดือนมกราคมกับกุมภาพันธ์
はい、詳細なアップデートはこの皆さんのお手元のこの真ん中の Facebook グループで今後していきますので、ぜひ皆さんフォローお願いします。
ก็เราจะคอยอัปเดตข้อมูลนะคะให้ทราบใน Facebook Group นะคะก็ขอให้เข้าไปนะคะในตัวที่เป็น QR code ตัวกลางนะคะ follow กันด้วยนะครับ
最後に私たちはタイと日本のノウハウを上手に活用することで、本日ご来場いただいた皆様と一緒に成長していきたいというふうに思っています。
ก็สุดท้ายแล้วนะคะพวกเราอยากจะใช้ประโยชน์จากโน้ตฮาวของไทยแล้วก็ญี่ปุ่นร่วมกันเพื่อที่จะได้ก้าวหน้าไปพร้อมกับทุกท่านที่มาในวันนี้
はい、ありがとうございました。ขอบคุณครับ。
ขอบคุณมากครับ สวัสดีค่ะ
ค่ะแล้วก่อนที่จะไปถึงช่วงสุดท้ายที่เราจะมีการจับ Lucky Draw กันนะคะ ขอแนะนำนะคะคุณบลูสกุลรัตน์จิตติมาที่ปรึกษาด้านพัฒนาบุคลากรนะคะบริษัท H&G ค่ะจะมาแนะนำนะคะ Service แล้วก็ Solution ของบริษัท H&G ให้ทุกท่านได้รู้จักกันค่ะ
สวัสดีค่ะบลูนะคะก็เป็นที่ปรึกษานะคะในการพัฒนาบุคลากรนะคะจาก H&G นะคะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า H&G เนี่ยเรามีบริการอะไรบ้างนะคะค่ะก็อันนี้นะคะก็คือ ตัวนี้นะคะจะเรียกว่าตัว growing cycle นะคะก็คืออันนี้อาจจะได้ฟังจากตอนสัมมนาของอาริโมโตซังช่วงเช้านะคะหรือว่าจะอยู่ในหนังสือที่ทุกท่านถืออยู่ในมือตอนนี้นะคะก็จากตัว growing cycle ตัวนี้ค่ะเราก็จะมีบริการนะคะที่สอดคล้องนะคะอยู่ทั้ง4 step เลยนะคะทีนี้เราจะมาดูกันนะคะว่า ตัวบริการนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะโอเคค่ะอย่างแรกนะคะที่ลูกอยากจะขอแนะนำนะคะก็คือตัวนี้นะคะ H&G Learning ค่ะตัว H&G Learning นะคะหรือว่าเราจะเรียกย่อๆว่าตัว HGL นะคะตัว HGL เนี่ยจะเป็นตัวออนไลน์แพลตฟอร์มนะคะที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสนับสนุนการทำงานของตัว Growing Cycle นั่นเองนะคะ ในตัว HGL เนี่ยค่ะเราจะมี ผู้ที่เข้ามาเรียนนะคะสามารถที่จะเรียนรู้ผ่านตัวคลิปวิดีโอนะคะซึ่งตรงนี้ค่ะตอนนี้มีมากกว่า 250 วิดีโอแล้วนะคะก็แล้วเราก็จะมีการอัปเดตเพิ่มทุกๆเดือนนะคะแล้วก็ตัวคลิปวิดีโอเนี้ยค่ะด้วยความที่มันเป็นออนไลน์แพลตฟอร์มใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยตัวแพลตฟอร์มอะค่ะสามารถที่จะอัปโหลดนะคะตัวเนื้อหาหรือว่าคู่มือการทำงานต่างๆที่เรามีอะค่ะให้มาอยู่ในตัวแพลตฟอร์มนี้นะคะจะอยู่ในรูปแบบวิดีโอหรือว่าจะอยู่ในรูปแบบของไฟล์ PDF ต่างๆก็ได้นะคะด้วยประโยชน์เหล่านี้ค่ะก็คือสิ่งที่เราจะได้จากตัว H&G Learning นะคะก็คือจะเป็นการช่วยสร้างมาตรฐานนะคะแล้วก็ช่วยในการที่จะลดนะคะต้นทุนในการสอนพนักงานลงไปได้นะคะก็ผู้ร่วมเสวนาทั้งหมดของเราที่มาร่วมเสวนาในวันนี้ค่ะก็คือใช้ตัวแพลตฟอร์ม H&G Learning ด้วยเช่นกันนะคะโอเคค่ะก็จากตัว Growing Cycle นะคะก็คือจะมีทั้งหมด4ส่วนนะคะมาดูที่ส่วนแรกนะคะก็คือจะเป็นการวางมาตรฐานนะคะการวางมาตรฐานในส่วนนี้เราก็มีบริการนะคะก็คือจะเป็นการจัดทำคู่มือนะคะก็สำหรับการทำงานต่างๆมากมายเช่นตัว Vision Mission Value นะคะหรือว่า Service Step หรือว่า SOP นะคะก็สำหรับผู้ที่เข้าร่วมเสวนาของเราในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็น World Camera หรือว่า J Clinic นะคะก็ได้ให้เรานะคะจัดทำคู่มือในการทำงานด้วยเช่นกันนะคะส่วนถัดไปนะคะเมื่อเรามีมาตรฐานแล้วแต่ว่าไม่ถูกถ่ายทอดไปยังผู้เรียนนะคะสิ่งเหล่านี้มาตรฐานที่เราต้องการที่มักจะให้เกิดอะค่ะมันก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะเราก็ต้องมีการถ่ายทอดหรือว่าสอนไปยังผู้ปฏิบัติงานนะคะในส่วนที่2นะคะ step ที่2ก็คือจะมีผลิตภัณฑ์นะคะที่จะมาช่วย support นะคะก็คือจะเป็นการฝึกอบรมหรือว่าสอนพนักงานนั่นเองนะคะก็สำหรับ H&G เรานะคะก็จะมีวิทยากรนะคะที่มีความเชี่ยวชาญนะคะในสายงานการบริการนะคะแล้วก็มีประสบการณ์ในการฝึกอบรมนะคะให้กับหลากหลายบริษัทนะคะเราจึงสามารถที่จะจัดฝึกอบรมนะคะในหัวข้อต่างๆที่เหมาะสมนะคะและตรงกับความต้องการของบริษัทต่างๆได้นะคะตรงนี้ถ้า สนใจนะคะ สามารถมาสอบถามรายละเอียดหัวข้อการฝึกอบรมได้นะคะ ก็เช่นเดียวกันนะคะ บริษัทที่เข้าร่วมเสวนาในวันนี้ก็ฝึกอบรมกับเราด้วยเช่นกันนะคะ มาในส่วนที่3นะคะ เมื่อเรามีการสอนพนักงานไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อพนักงานนำไปปฏิบัติเนี่ย เราจะรู้ได้อย่างไรใช่ไหมคะว่าพนักงานเนี่ยปฏิบัติตามที่เราสอนหรือว่าฝึกอบรมหรือเปล่านะคะ ในส่วนนี้ก็จะมีตัวบริการเนาะก็คือจะเป็นในส่วนของการตรวจสอบการทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบในลักษณะของ ลูกค้าลึกลับนะคะ mystery shopper นะคะหรือว่าจะเป็นตรวจสอบ QSC นะคะการทำงานของหน้าร้านนะคะ ตรงนี้นะคะก็หลังจากที่เราไปตรวจสอบแล้วเราก็จะมีการ feedback นะคะแล้วก็ ไปช่วยบอกนะคะว่าจุดไหนที่จะต้องแก้ไขจุดไหนที่ยังเป็นจุดที่ยังบกพร่องอยู่ นะคะ และส่วนสุดท้ายเรานะคะก็จะมีระบบประเมินนะคะ เพื่อให้แน่ใจว่าการดำเนินการต่างๆนะคะ เป็นไปตามที่เรากำหนดไว้หรือเปล่านะคะ ก็ตัวนี้นะคะเราได้พัฒนานะคะแบบประเมินนะคะให้กับบริษัทต่างๆนะคะ มากกว่า 200 บริษัทนะคะ ทั้งในประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ในประเทศไทยนะคะสำหรับระบบการประเมินเนี่ยถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญนะคะของการพัฒนาบุคลากรเลยนะคะ การเชื่อมโยงส่วนต่างๆของการทำงานของตัว growing cycle อะค่ะ คือเราจะเชื่อมโยงด้วยตัว HGL นะคะ มันจะทำให้การทำงานนะคะบนแนวคิดอันนี้สามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่นและก็คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ ตรงนี้เนาะก็ถ้าสมมติว่าท่านใดนะคะสนใจนะคะ การให้บริการของเรานะคะ ตรงหน้าของทุกท่านเนาะจะมีตัวแบบสอบถามอยู่นะคะ ก็ติ๊กมาได้เลยนะคะ ว่าสนใจบริการตัวนี้นะคะจากทาง H&G นะคะ ทีมเซลล์ของเรานะคะ จะติดต่อกลับไปเร็วๆที่สุดเนาะเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับรายละเอียดนะคะ ว่าแบบเอ้ยลูกค้ามีความต้องการอย่างไร มีปัญหาอะไรอยากให้เราเข้าไปช่วยแก้ไข นะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ทุกคนน่าจะมีหนังสือนะคะของอาริโมโตะซังอยู่ในมือใช่ไหมคะ ในหนังสือนะคะจะมีที่คั่นหนังสืออยู่นะคะ ในตัวที่คั่นหนังสืออะค่ะจะเป็นคูปองนะคะ ส่วนลดนะคะสำหรับการใช้บริการของ H&G อยู่นะคะ ก็ถ้าสนใจบริการตัวไหนนะคะ สามารถที่จะนำเอาตัวคูปองลูกคูปองจากตัวที่คั่นหนังสือตัวนี้ค่ะ มาเป็นส่วนลดได้เลยนะคะ หวังว่าทุกท่านนะคะจะได้ใช้ประโยชน์นะคะ จากตัวคูปองตัวนี้ นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ หวังว่านะคะเราจะได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของทุกๆท่านนะคะ เหมือนดังที่เราได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จนะคะ ใน บริษัทที่มาร่วมเสวนาในวันนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
และงานสัมมนาของเรานะคะก็ดำเนินทางนะคะมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ทางบริษัท H&G ค่ะขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาเข้าร่วมสัมมนากับเราในวันนี้ ทางเราค่ะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านนะคะ ก็จะได้ประโยชน์นะคะ เราก็ได้อัปเดตแนวคิดใหม่ๆนะคะ ในการต่อยอดธุรกิจของท่านให้ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็สำหรับท่านใดที่สนใจในแฟรนไชส์แบรนด์ญี่ปุ่นที่เรานำเสนอนะคะ หรือว่าสนใจในผลิตภัณฑ์ใดของเราก็สามารถติดต่อเราได้เช่นกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ